กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาวมะละกอแก๊ก Channel ครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับมะละกอแก๊ก Channel นะครับผมวันนี้ช่องของเราจะมารีวิวพัดลมของ Dewalt นะครับ DCE 512N นะครับ N ก็คือตัวข้างหลังหมายความว่า จะไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับผม อุปกรณ์ของ Dewalt ถ้าตามหลังด้วย N ก็คือจะไม่มีแบตเตอรี่มาให้ในชุดกล่องนะครับเพื่อนๆโอเค DCE 512 นะครับ เป็นพัดลมนะครับผม พัดลม ใช้กับแบต 20V ของ Dewalt นะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นแปลงถ่านอยู่นะครับผม อนาคตก็อาจจะเป็น brushless motor แล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นแปลงถ่านอยู่ พอถึงเวลาของมันแล้วเนี่ย ถ้าแปลงถ่านหมดก็ต้องหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าถึงจะเป็นแปลงถ่านนะครับผม แต่ว่าก็ประหยัดไฟน่าดูเหมือนกันนะครับผม โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผม เพราะว่าสินค้าเพิ่งมาส่งวันนี้เลย ตัวนี้เป็นพัดลมตัวที่ 3 ของผมที่ผมสั่งซื้อแล้วนะครับ ตัวแรกของผมเลยเนี่ย ซื้อมา 2 ปีแล้ว เพื่อนๆจะเห็นตรงข้างหน้านะครับผม เขาจะ warranty ให้เลย 3 ปีนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย เราส่งเคลม คือถ้าซ่อมไม่ได้ยังไงเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ อันนี้เขาไม่ใช่แค่พูดว่าประกันให้นะครับ เขาทำจริงๆนะครับ ในเพจของ Dewalt เครื่องมือต่างๆที่มีปัญหาเนี่ย ทาง Dewalt จัดการ ถ้ามันหนักจริงๆ ถ้ามัน คือไม่โอเคเขาเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ โอเคมากนะครับ ยี่ห้อนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆจากเขานะครับ แต่ว่าผมใช้แล้วผมประทับใจก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามา unboxing กันเลยนะครับผม แกะสดๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 แล้วผมไม่เคยได้ถ่าย unboxing แล้วคือแต่ก่อนเนี่ยอุปกรณ์ถ่ายทำผมมันยังไม่ดีพอนะครับผมก็เลยไม่เคยถ่ายไว้ ก็อยากจะทำเป็นคลิป unboxing ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับเพื่อน ก็ข้างในก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ไม่ทราบว่าล็อตใหม่ๆเนี่ยคุณภาพมัน จะเหมือนเดิมไหมนะครับเพื่อน โอเค เอาตัวออกมาก่อนนะครับ ก็จะมี เป็นคู่มือต่างๆนะครับผม ผมว่าคงต้องยกเว้นภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วมั้งครับ น้อยมากนะครับที่จะมีคู่มือภาษาไทยให้เรา หลายคนอาจจะ แปลกใจนะครับ มันไม่มีใบรับประกันมา ทาง Dewalt เขาจะมีเว็บไซต์ที่เราเอาไปลงประกันได้เลยนะครับ หรือถ้าสินค้าเรามีปัญหาเนี่ย อย่างตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada เนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาเราไปแคปเอาหน้าจอที่เราสั่งซื้อเป็นใบเสร็จมา แล้วก็ยื่นได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าโอ้ยใครยังไม่ได้ประกัน ต้องไปยื่นเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ โอเค จากสเปคนะครับผม ขอดูนิดนึง ก็ที่รู้กันนะครับ ก็ผลิตที่จีนนะครับผม แต่ว่าจีนมันก็มีหลายเกรดเหมือนผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ คู่มือนะครับ เรามาดู ตัวเครื่องกันเลย ตัวเครื่องก็จะอยู่ในถุงอย่างนี้นะครับเพื่อน ตัวเครื่องก็จะอยู่ในถุง แพ็คมาอย่างดีนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ใหม่เหลือเกิน <laughs> ผมเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งครับ เวลา ของใหม่ๆก็ชอบมาดมดูนะครับ มันกลิ่นมันจะเป็นแบบว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันรู้สึกนะครับ มันรู้สึกดี <laughs> โอเคนะครับ ตัวของพัดลมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะเพื่อนๆ ก็จะมี ตะขอเอาไว้คล้องกับ เป็นราวนะครับ ราวตากผ้าหรือว่าน็อตนะครับผมที่เรายิงไว้ได้นะครับผม จริงๆแล้วผมเคยรีวิวพัดลมไว้ในคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่า คลิปมันมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับผมก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ แข็งแรงมากนะครับผม เพราะว่าพลาสติกเป็นเกรดช่างนะครับ เป็นเกรดเดียวกันกับ เครื่องมือของเขานะครับผม ก็จะมีวันผลิตนะครับ ปี 2012 นะครับ โทษทีนะครับ ก็จะมีวันผลิตนะครับ ปี 2022 นะครับผม ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย แนะนำเป็น 4-5 แอมป์ขึ้นไปนะครับผม เพราะว่า 2 แอมป์เนี่ยน่าจะได้ประมาณ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 4-5 แอมป์เนี่ย ถ้า 5 แอมป์เนี่ยเขาเคลมว่าได้ที่ 8 ชั่วโมงนะครับ 8 ชั่วโมงสำหรับเราไปท่องเที่ยวหรือแคมปิ้งเนี่ย คืนหนึ่งก็คือสบายๆนะครับผม เราสามารถที่จะ เปิดได้ทั้งคืนนะครับผม เดี๋ยวใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ แบตจะใส่ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็สวิตช์จะไม่ใช่แบบเกียร์นะครับ คือจะหมุน ส่วนเรื่องเสียงก็เป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับผม คือเสียงจะดังพอสมควรนะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เปิดสุดซะเลยทีเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะดังมากนะครับ อันนี้ผมเปิดสุดนะครับผม ใช้ ไมค์คอนเดนเซอร์อยู่นะครับ มันดูดเสียงกว่าปกติ จริงๆก็อาจจะไม่ดังเท่าที่เพื่อนๆได้ยินนะครับผม ผมก็จะเปิดอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ดังมากนะเพื่อนๆ ทนทานมากนะครับ 2 ปีแล้วผมไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้เป็นการ unboxing แต่ว่าผมใช้จริงๆมา 2 ปีแล้ว ใช้ไปตรงที่ขายของเอาไว้ให้แฟนนะครับผม เวลาเขาทำงานมันร้อน เป็น เครื่องมือชิ้นที่คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้ทุกวันจริงๆ เราสามารถหิ้วไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ออกนอกสถานที่นะเพื่อนๆข้อสังเกตที่ผมนะครับ ที่ผมถือว่าเป็นข้อสังเกตของผมนะครับ คือ1ผมอยากให้สามารถเสียบไฟบ้านได้นะครับ อาจจะเป็นปลั๊กหรือว่าเป็นเต้าเสียบ จากตัวเครื่องไปต่อกับปลั๊กธรรมดาได้นะครับผม อาจจะบวกราคาขึ้นไปนิดๆหน่อยๆนะครับ สามารถเสียบกับไฟบ้านได้ แล้วก็ ส่ายไม่ได้นะครับผม สมมุติว่าเราไป แคมปิ้งแล้วนอนกันหลายคนอย่างเงี้ย เราต้องเลือกหามุมที่มันเฉียงนะครับ เพื่อเป่าพัดลมยิงใส่ให้มันครบทุกคนนะครับผม ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนผมไปแคมปิ้งเนี่ย ไปกับลูกๆหลานๆนะครับ ไป 4-5 คนเนี่ย พัดลมตัวเดียวไม่พอนะครับ หรือถ้ายังไง เพื่อนๆอาจจะใช้2ตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมันส่ายได้เนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยนะครับผม เข้าใจเรื่องราคานะครับเพื่อนๆ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าทาง Dewalt ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าอัพขึ้นมาอัพราคาขึ้นไปสักเล็กน้อยแล้วให้มันส่ายได้เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับผม แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องจุดยึดการเคลื่อนไหวแล้วมันก็อาจจะไม่ทนเท่าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวเก่าของผมนะครับ ตัวเก่าใช้มา2ปีแล้วสภาพดูไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าเท่าที่สังเกตก็คือยังเป็นโมเดลเดิมนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือต้องก็ทนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่อง ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆใช้ไปแล้วมันจะมีผม ของใครที่มีภรรยามีครอบครัวนะครับผม เป็นผมลูกสาวเป็นผมของภรรยาเองเนี่ยมันก็จะชอบไปพันอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถแกะจากด้านหลังนะครับผมจะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ มันจะ น็อตทั้งหมดจะเป็น4ตัวตรงนี้นะครับ ตรงประมาณตรงนี้นะฮะแล้วก็พอถอดน็อตออกได้ เพื่อนๆจะเอาข้างหน้าออกได้นะครับเพื่อน ออกได้แล้วก็สามารถเอาจัดการกับเศษฝุ่นเศษผงได้นะครับเพื่อน ก็นี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับผม โอเคมันเป็นอาจจะเป็นเครื่องมือที่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับเพื่อนๆแต่ว่าการใช้งานในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ผมบอกเพื่อนๆแล้วว่ามันคุ้มค่าที่สุดตั้งแต่ผมซื้อ อุปกรณ์มานะครับผมแม่บ้านก็พอใจมากๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะเพื่อนๆ ส่วนสำหรับใครที่มีงบประมาณหรือว่ามีแบตที่ก้อนใหญ่อยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับผม พัดลมตัวนี้สามารถใช้กับแบต รุ่นต่างๆของ Dewalt ได้นะครับผมตัวนี้เป็น Flex Volt นะครับเพื่อน 12 แอมป์นะครับ 12 แอมป์เนี่ย เท่าที่เทสดูนะครับ ผมใช้เปิดต่อเนื่องนี่ได้ 3 คืนนะครับเพื่อน สามารถเปิดต่อเนื่องได้ประมาณ 3 คืนเลยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆไปต่างจังหวัดหรือว่าไปออกไปเที่ยวอย่างนี้ ใช้แบตก้อนเดียวเนี่ยนอนได้ 3 คืนเลยนะครับ อันนี้คุ้ม แล้วก็ไม่ต้องไปชาร์จเลยนะครับ คือ 3 คืนนี่อยู่ได้เต็มๆเลย อันนี้ทดสอบด้วยตัวเองนะครับผม โอเค เนื้อหาในคลิปก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมาใหม่เพราะว่าคลิปก่อนมีปัญหานะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม ผมก็จะหา สิ่งที่มีประโยชน์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม อันไหนที่มันมีประโยชน์ อันไหนที่บางทีมันเป็นอันสิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะ เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันให้ความคุ้มค่าแล้วก็ให้ประโยชน์มากกับเราเนี่ยผมก็จะหามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากครับผม